สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ร้อยเรื่องราว ร้อยแรงดึงดูด วันนี้ผมมีเรื่องราวที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณเคยได้ยินชื่อเจ๊หง คุณต้องเคยสงสัยเหมือนกัน เธอเป็นใคร ทำไมผู้ชายถึงรุมรักเธอมากมาย ทั้งที่เธอไม่ได้สวยที่สุด ไม่ได้รวยที่สุด และไม่ได้เด็กที่สุดด้วยซ้ำ วันนี้เราจะพาไปรู้จักสูตรลับเสน่ห์ของเจ๊หง ที่ไม่ได้ใช้หน้าตา แต่ใช้บางอย่างที่ทรงพลังยิ่งกว่า ลองฟังดูครับ แล้วคุณอาจจะพบว่า คุณเองก็มีเสน่ห์แบบเจ๊หงได้เหมือนกัน ตอนที่ 1 เสน่ห์ที่ไม่ได้อยู่บนใบหน้า แต่อยู่บนน้ำเสียง เจ๊หงรู้ดีว่าผู้ชายไม่ได้หลงรักผู้หญิงแค่จากหน้าตา แต่น้ำเสียงและการพูดจาคือเครื่องมือที่เปลี่ยนใจผู้ชายได้ง่ายที่สุด เธอไม่เคยตะคอก ไม่พูดคำหยาบ แต่พูดด้วยน้ำเสียงที่มีจังหวะ มีจริต และมีจุดหยุด เวลาจะพูดอะไร เธอจะหยุดนิดนึง แล้วยิ้ม ก่อนพูด จังหวะนั้นแหละที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกเหมือนโดนสะกด ตอนที่ 2 การแต่งตัวที่บอกว่าฉันมั่นใจ ไม่ใช่แค่ฉันโชว์ เจ๊หงแต่งตัวไม่โป๊ แต่แต่งให้ดูน่ามอง เสื้อผ้าเธอไม่ต้องแพง แต่เธอรู้จักการเลือกสีที่ดึงดูด และรูปทรงที่พอดี เสน่ห์มันอยู่ตรงความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองใส่ และนั่นคือพลังที่ทำให้เธอโดดเด่นกว่าใคร ตอนที่ 3 เธอฟังเก่งมากกว่าพูดเยอะ เวลาผู้ชายเล่าเรื่อง เจ๊หงไม่เคยแทรก เธอจะมองตา พยักหน้า แล้วพูดประโยคเด็ดว่า จริงเหรอคะ แล้วตอนนั้นพี่ทำยังไงต่อ ผู้ชายก็จะรู้สึกว่าเขาสำคัญ รู้สึกว่ามีคนรับฟัง และเจ๊หงก็เข้าไปอยู่ในใจโดยไม่รู้ตัว ตอนที่ 4 เธอไม่ได้พยายามให้ใครรัก แต่เธอรู้จักรักตัวเองก่อน นี่แหละเสน่ห์ที่ลึกที่สุดของเจ๊หง เธอไม่วิ่งตามผู้ชาย เธอไม่เรียกร้องความรัก แต่เธอทำตัวให้มีค่า มีชีวิตของตัวเอง เธอมีบริษัทเล็กๆ ดูแลตัวเองดี ทำอาหารอร่อย พูดจาดี ไม่พูดถึงคนอื่นในทางเสีย เธอใช้พลังของความสุขในตัวเองเป็นแม่เหล็ก และแม่เหล็กนั้นมันดูดผู้ชายเข้ามาเอง สรุป สูตรลับของเจ๊หง พูดจานุ่มนวล มีจังหวะ แต่งตัวพอดี ดูดีไม่เวอร์ ฟังเก่ง ไม่พูดข้ามคน ไม่พยายามให้ใครรัก แต่รักตัวเองให้เป็น และที่สำคัญ เจ๊หงไม่ได้แกล้งเป็นคนดี เธอแค่เป็นคนที่รู้จักตัวเองดีมากเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ครับ เสน่ห์ของคนมันไม่ใช่แค่สิ่งที่คนอื่นเห็น แต่มันคือสิ่งที่เรารู้สึกกับตัวเองมากกว่า ถ้าคุณอยากเป็นที่รัก เริ่มจากการรักตัวเองให้เป็นก่อน แล้วคุณจะพบว่าเสน่ห์จริง ๆ มันไม่ต้องวิ่งไล่หาใครเลย เพราะมันจะพาคนดีๆ เข้ามาเองครับ